สวัสดีจ้ามื้อนี้อากาศดีพามาย่าง ไก่ย่างหมูกันเด้อจ้า ได้เอาน้ำมันทากับไอ้ กระทะเนาะ
Ja?
โอเค
Muss aufmachen.
รู้แล้วแหละ ไหนเอามาหั่นตรงไหน
Inside, inside. Drücken, ja, jetzt.
มันใหญ่ไปนะ
Ja, dafür ist das da. So, hier ist der Teller.
Gut.
So, was brauche ich jetzt noch?
แล้วก็ ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆจ้ะ เอาไฟอ่อนๆเปิดไฟ อ่อนๆถ้าไฟแห้งเพราะว่าโครงกระดูกหมูเนาะเนื้อมันหลาย วันนี้มันสิไหม้ก่อนสุกสิกินบ่แซ่บ ส่วนตัวนี้เป็นย่อหมูเลยจ้ะที่เฮ็ดเอาไว้ อันนี้ก็เป็นไส้กรอกเยอรมัน มันถือขมิ้นจ้ะเพราะว่าเฮาหมักหมูหมักไก่ใส่ขมิ้น ใส่พริกไทย ใส่ผงเคอรี่นั่นแหละ ผงหลายอย่างอยู่เอาใส่เข้าไป มันถือไส้กรอกมันก็เหลือง ย่างมันไปเรื่อยๆจ้าคือรถขายเองนั่นล่ะ เริ่มเหลืองงามแล้ว อากาศก็ดี ตอนนี้แมงวันมันก็ เริ่มบือวือ หมักหมูแต่บ่ได้ใส่น้ำมันจ้ะ อันนี้ก็โอเคล่ะ ถ้าเอาน้ำมันใส่เนาะมันสิบ่ ติดกระทะ ฟางมันก็ เกียมละจ้ะ ตอนนี้เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ เหลือไส้กรอก ที่มันเหลืองเพราะหยัง เพราะว่า เราหมักไก่ใส่ขมิ้น นึกว่าเบิดละไก่ คือหลายแท้ เสียดายบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวเนาะ โอเคเด้อจ้าย่างกับประมาณนี้แหละ แล้วก็ มีสลัด ง่ายๆจ้ะ สลัดนี่ก็เฮ็ดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนล่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละจ้า ตอนแรกนึกว่าหมักไก่ 4-5 ชิ้น คือหลายแท้ เอาซอสอันนี้ไหมพริกเนี่ย
บ่
บ่เผ็ดดอก
เผ็ดมาก
เผ็ดนิดหน่อยก็กินไป
Yeah, นิดหน่อย
โอ้ยขี้คร้านย่างไปเข้าห้องน้ำ ตอนนี้ก็ย่างต่อแล้วจ้ะอยู่คนเดียว กินแล้วก็หนีไปเบิดแล้ว เป็นวันหยุดเนาะ มันก็เป็นวันหยุดเนาะจ้ะ บ้านหลังพูนก็ย่างของ ซอสพริกนี่ก็เผ็ดเผ็ด กินผู้เดียวล่ะบัดนี้ ว่าเผ็ด กินไปก็ฟังเสียงนกไป กินอีกมื้ออื่นก็บ่เบิด อย่างไรพอด จิ้มกับพริกบ่ไหวต้องจิ้มกับซอสมะเขือเทศ เพราะว่าซอสพริกเขาเฮ็ดน่ะเผ็ดเผ็ด ตอนนี้ก็ สิพามากินเค้กด้วยจ้ะ กินของคาวล่ะ ก็มากินเค้ก เฮ็ดเอง มันมีส้มอยู่กระป๋องหนึ่งไปหาพ่อก็เลยเอามาเฮ็ด เค้กหน้า วุ้น ของทุกอย่างอยู่นี่เด้อจ้ะอยากกินเฮ็ดเอง โอ้ยบ่ได้เอาแนวตักมันมาเนาะ บ่ได้ จานกระดาษ กินไปเถอะ แพ้เกสรดอกไม้อีกแล้ว เดี๋ยวสิได้เข้าบ้านเข้าเฮือนล่ะ ถ้าอยากนั่งอยู่นานๆ ก็ต้องไปเอาหน้ากากมาใส่ เค้กวุ้น กินแก้เผ็ด คิดว่าก็สิกินบ่ไหวละจ้ะ สิเข้าบ้านก่อน เก็บของก่อน อากาศร้อนบัดนี้ มันเกสรดอกไม้ปลิวเข้าดัง ไปหาอาบนงอาบน้ำ พรุ่งนี้ก็กินต่อเนาะ ก็ไส้กรอกเยอรมันเหลืออันเดียว พอดีน้องสาวเขาเจ้ามา พอจังหวะพอดีเพิ่นได้มากิน บอกได้เลยเด้อจ้าว่าไก่หมักน่ะหมักค้างคืนแซ่บแซ่บ เสียดายแต่บ่มีข้าวเหนียว ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ล่ะจ้า เข้าบ้านล่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า